สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา เอส สามหกศูนย์ เคล็ดลับความ S ของปรางและน้ำตาล โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
Flight วันนี้เราจะไปลงที่ฝรั่งเศสนะคะ ลงที่ปารีส แล้วก็จะต่อเครื่องไปที่นีสต่อ มาที่ฝรั่งเศสต้องกินครัวซองซอง
กินไปกินมาอร่อย กินไปกินมาอร่อย
อร่อยมาก นู่น ปิดหมดเลยนะคะเฮ้อ เรามา low season เกินไป ต้องบอกว่าเราพาไปเที่ยวช่วงที่เขาเพิ่งเปิดประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ย สนามบินเขาก็จะแบบ under renovate หมด ใครที่จะมาช็อปก็ต้องดูดีๆ นี่ Hermès แป๊วเข้าใจเลยนะคะ ปิดทุกสิ่งเลย แล้วก็ต้องเช็คสายการบินด้วยนะคะ ตอนแรกเอิงบินสิงคโปร์แอร์ไลน์แล้วก็ต้องมีtransit เครื่องที่สิงคโปร์ สรุปว่าเข้าเลาส์ไม่ได้ คือต้องเป็นคนสิงคโปร์เท่านั้นถึงจะอยู่ที่เลาส์ได้ ก็อดอีก ต้องไปแบบเดินเล่นอีกสามชั่วโมง มีแต่เรื่องที่คิดไม่ถึงนะคะ แต่อย่างน้อยก็ได้ไปเที่ยว เดี๋ยวให้ดูความรกร้างว่างเปล่าของสนามบินนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทริปนี้นะคะ เป็นการไปเที่ยวแบบปุบปับทัวร์ปุบปับ
ทัวร์
ไปค่ะ แต่ที่นี่ดีนะคะ รถเข็นที่นี่ไม่ต้องจ่ายเงิน คือบางประเทศรถเข็นต้องจ่ายเงินด้วยที่นี่รถเข็นฟรี นี่คือสัมภาระเรานะคะ airport ที่ปารีส รับกระเป๋าแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราบินในประเทศต่อ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เอิงอยู่ที่สนามบินที่นีสแล้วค่ะ อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ สรุปแล้วเนี่ย เราเดินทางตั้งแต่เครื่องออกจากกรุงเทพนะคะ จนมาถึงที่นีส เอิงเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอารถไปค่ะ ไปเอารถกัน <laughs> สามใบ
แต่ไม่รู้ไปทางไหนเนี่ยแขนกลางแล้วนะ
Good morning นะคะ นี่เป็นเช้าวันที่สอง เอิงพักโรงแรม Four Seasons อ่ะเดี๋ยวเอิงถ่ายรูปให้ดูนะคะ ตอนแรกไม่ได้ตื่นเต้นกับโรงแรมนี้นะคะ พี่อิงนะคะ หม่อมหลวงพาสันบอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่ Emily in Paris มาถ่ายซีรีส์นะคะ ซีซั่นสองมาถ่ายที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเชฟขนมหวานที่นี่ค่ะ ทำขนมอร่อยมากแล้วก็ได้รางวัลด้วย ตอนปี สองพันสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกก็เลยเฉยๆ ไม่ได้คิดว่าจะรีวิวโรงแรมนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอพี่อิงบอกว่า โอ้โห มีแบบซีรีส์มาถ่าย แล้วก็แบบขนมอร่อยก็เลยจะพาไปทานอาหารเช้า พาไปดูขนมนะคะ ว่ามีขนมอะไรกินบ้าง แบบ pastry ต่างๆนะคะ แล้วก็จะพาไปเดินดูโรงแรมด้วย เอิงอยู่โรงแรมนี้ Grand Hotel อ่านว่าอะไรอ่ะ Du Cap Ferrat ฟ้าสวยมาก ติดทะเล เผื่อเป็นไอเดียค่ะ ใครที่มาเที่ยวที่ที่นีสนะคะ เอิงว่าโรงแรมนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่สวยใช้ได้เลย แล้วก็ Facility ดีมาก อย่างอ่างแช่น้ำก็จะมีแบบที่แบบรองคอให้ คือเขา detail เขาดีมาก แล้วก็แบบที่อาบน้ำอะค่ะ เขาจะมีตัวที่เป็นเหมือนแคปซูลบิดเข้าไปให้อาบน้ำมาเป็นกลิ่นต่างๆด้วย ทุกอย่างโอเค สวยมากเลย โอ้ ตรงนี้สวยมาก นี่นะคะ นี่คือตัวโรงแรม ก็ถือว่าพามารีวิวนะคะ โรงแรม เผื่อใครจะมาเที่ยวตามอันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ แบบช็อกโกแลตดูดีมากเลยนะคะ เขาให้เทอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ของคุณกว้างนะคะ ไม่ใช่ของเอิง ครัวซองเขาดูดีนะคะ มาที่ฝรั่งเศสต้องกินครัวซองช็อกโกแลตให้คุณกว้างชิม ซอง ขอดูข้างในสิคะ เป็นยังไงบ้าง
ว่าจะดีกว่านี้
มันแห้งเหรอหรือยังไง
คือผมก็ชอบความที่แบบไอ้ที่มันแบบแป้งหนากว่านี้หน่อยแล้วมันหนึบหนึบกว่านี้
อ่า เดี๋ยวจะต้องชิม ชุ่ม แล้วก็นุ่มนะคะ ข้าง ข้างบนนี่กรอบหน่อยๆ อร่อยเลยค่ะ สำหรับเอิงนะ
อร่อยอร่อย
อ่ะ เปลี่ยนใจ
กินไปกินมาอร่อยคำแรกมันแบบ
งงมาก
เย็นเย็นอยู่อะคำแรกมันยังไม่น่าแต่พอกินไปเอออร่อยเลยกินได้เรื่อย
ดีเลยนะคะ ให้ดูข้างใน โอ้โห สุด กินตรงขอบๆนะ อร่อยมาก อืม texture ดูดีมากเลยนะคะเนี่ย หนึบมากนะ จริงๆอ่ะเขาจะมีให้ราดแต่เออไม่ราดแล้วอ่ะ ดีมาก หนึบมากไม่ต้องราดอะไรเลยค่ะ กินกับผลไม้อร่อยมาก ของหวานที่นี่ดีมากจริงๆพี่อิง ตอนนี้เรากำลังเดินไปทำ Health Pass กันนะคะ Health Pass คือเป็น คิว อาร์ Code ค่ะ ที่เอาไว้สำหรับเวลาที่เราจะเข้าร้านอาหาร ร้านอาหารที่เนี่ยค่ะ บางทีร้านเล็กๆเนี่ยเขาไม่คุ้นเคยกับวัคซีนพาสปอร์ตที่เราทำมาจากเมืองไทย เอกสารที่ต้องใช้นะคะ คือวัคซีนพาสปอร์ตกับพาสปอร์ตของเรา ส่วนร้านขายยาร้านไหนที่รับทำบ้างต้อง search นะคะว่าเมืองที่คุณผู้ชมไปเนี่ยร้าน chain ไหนรับทำอย่างเอิงเนี่ยตอนนี้เอิงอยู่ที่นีสก็จะมีร้านนี้ค่ะ นี่ search มาแล้วนี่นะคะ นี่เป็นร้านขายยากับร้านขายพวกเครื่องสำอาง
Okay, perfect. And that's madam. Can I take the everything? It will be easier for me.
Yeah, yeah, sure.
เรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้เวลาในการทำประมาณ ห้า นาทีเองค่ะ คนละ สามสิบเก้า ยูโร ก็ประมาณพัน พันกว่าบาท พันนิดๆค่ะ พกใส่กระเป๋าไปที่ไหนก็ได้ ไปเข้าร้านอาหารอะไรก็ได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปเมืองเอสกัน ได้ฤกษ์สักที <laughs> ได้ฤกษ์ไปเมืองเอส นี่ถึงแล้ว นี้ลงมา ขายพวกผักผลไม้ต่างๆ ส้ม มีคนถามเอิงนะคะ เรื่องมาเที่ยวยุโรปถ้าเกิดขับรถนะคะ เอ่อ จอดแปะข้างถนนได้ไหม ที่นีสเนี่ยแปะได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็น low season นะคะ บางที่ ต้องย้ำว่าบางที่ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเข้ามาจอดใน parking คือที่จอดรถต้องจ่ายสตางค์นะคะ อย่างอันนี้ อันนี้เอิงก็จ่ายที่จอดที่ที่จอดรถ เขาก็จะมีเป็นแบบ parking ticket คือให้ซื้อ ticket
นี่เราไม่ได้จ่ายเออ
ฮะ
เขาคือเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอะไม่เหมือนตอนที่ไปอิตาลีอันเนี้ยคือเขาจะเป็นกล้องจับทะเบียนรถแล้วก่อนออกอะให้มาใส่ทะเบียนรถ
อ่า
แล้วค่อยจ่ายตังค์
เอ๊ะ แปลว่าเมื่อกี้ทำ แล้วเมื่อกี้อะ
เมื่อกี้เราก็โดนปรับอะ
ฮะ เมื่อกี้เราโดนปรับโดนปรับ
โดนปรับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกติของนักท่องเที่ยว
<laughs>
ต้องทำตัวให้ชิน
เมื่อกี้เราขับออกมาเลยนะคะ มันไม่มีที่กั้นแล้วก็ขับออกมาเลย เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องใส่ทะเบียนรถ <laughs> แล้วทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว แล้วเดี๋ยวเขาจะตามเก็บตังค์เราทีหลัง <laughs> นี่เราถึงแล้วนะคะ ที่นี่ S นี่คือที่เอิงอยากจะขึ้นไปนะคะ นู่น ไปค่ะ ทางไปทางไปยังไงอะคะ
เดินขึ้นไป
ไกลไหม ไกลเหรอ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไป
ก็จะมีร้านเล็กๆนะคะ ขายรูป นี่ทางเดินเราต้องเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆ นี่เป็น ticket นะคะ Exotic Garden แต่เหมือนมันปิดเลยอ่ะ ปิดแน่นอน
ลองเดินขึ้นไปดู
หมู่บ้านปิดหมดเลยอ่ะกว้าง ปิดหมดเลยนะคะเฮ้อไม่งั้นอันนี้จะเป็นแบบร้านขายของนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวของ เอส เกือบหลงทาง โห พอมีเครน
ปุ๊บไม่สวยเลยอะไม่น่ามีเครนเลยนะคะเนี่ย
อ้าว ยังไม่สุดเหรอ ยังไม่สุดค่ะ <laughs> อายจัง ไปต่อนะคะ อันนี้เราแค่ครึ่งทาง
ครึ่งทาง
<laughs> ไปค่ะ แต่เราจะขึ้นไปนะคะ นี่เห็นไหมคะ ที่สีส้มๆ ตอนที่เราจอดรถคือที่นี่นะคะ ถึงตรงนี้แหละ เดี๋ยวเดินไปอีก เอ้ยผลประกอบการนะคะ ปิดค่ะ ขึ้นไม่ได้ อยากให้ดูนะคะ นี่นั่งเลย ข้างหลังนี่คือเขาปิดนะคะ เขาไม่ให้เข้า ส่วนอีกฝั่งตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ ปิดแน่นอนบ้านปิดหมดเลยอ่ะ
ลองเดินขึ้นไปดู
เขาไม่ให้เข้า เข้าไม่ได้ ปิดเหมือนกัน สรุปนะคะ เอ่อ เอส ก็เป็นเมืองที่น่ารักดีค่ะ แต่ว่าเรามาผิดจังหวะไปหน่อย เรามาช่วง low season ก็คือปกติแล้วอะค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นเมืองเล็กๆใช่ไหมคะ ที่มีร้านพวกแบบ coffee shop มีร้านขายของนู่นนี่นั่น ให้เดินซื้อตามเป็นหมู่บ้านเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรามาตอนที่ปิดหมด ก็เลยฟาวค่ะ ไม่มีอะไรให้ซื้อ ไม่มีอะไรให้ดู ต้องเช็คฤดูที่มาด้วยนะคะ เรามา low season เกินไป อุตส่าห์อยากมากอยากมาก เราเดินแป๊บนึงไหมคุณกว้าง แล้วเดี๋ยวนี้ปิดอะแต่เมืองน่ารักค่ะ เมืองน่ารักเลย
Soap It by Soap.
โอ้ไม่อยากจะพูดบางเลยค่ะ เห็นไม่ถึงหนังหัว กว้างมาก ไม่ใช่ใจนะคะ แสกค่ะ
แสกค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อตั๊กนะคะ เป็นพนักงานบริษัทค่ะ ปกติเป็นคนชิลๆค่ะ เลิกงานก็ต้องโทรหาเพื่อนแล้วค่ะ ตกบ่ายก็เริ่มไลน์แล้วล่ะ เฮ้ยเย็นนี้ไหนดี เย็นนี้ไหนดี เป็นคนชอบปาร์ตี้ ตรงๆเลยก็คือชอบดื่มมาแล้วค่ะ พอเราเลิกงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องปุ๊บตกเย็นก็อยากจะไปปาร์ตี้ ผมเผมก็ต้องทำบ่อยๆ พอเริ่มหนีบเริ่มไดบ่อยๆเนี่ยก็รู้สึกว่าผมเริ่มร่วง แต่จริงๆก็ไม่ได้ร่วงฮวบฮาบนะคะ แต่มันก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเอ๊ะมันบางลงมันเริ่มเห็นแบบหนังหัวขาวๆอ่ะหรือว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยที่ท่อน้ำเวลาสระผมเพราะปกติเป็นคนสระผมทุกเช้า ชัดเจนเลยว่าผมเนี่ยคือรวมกันทั้งอาทิตย์บอกเลยคือทำวิกอะพอทำผมเนี่ยปัญหามาแล้วจ้ะกว้างมากไม่ใช่ใจแสบผม
แสบผม
เมื่อก่อนนะเวลาถ่ายรูปบอกตรงมามุมไหนก็มามาเป็น the dog เนี่ยหงายเงือบเงี้ยมามาให้มาไม่ได้แคร์มาเลยช้อนมาเลยจะช้อนจะเสยเสร็จปุ๊บพอดูรูปที่เพื่อนส่งมาเฮ้ยกลางกระหม่อมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ชัดเจนที่เห็นชัดเจนมากเลยค่ะจะเป็นช่วงนี้ช่วงนี้ตอนนี้ก็หัวเราะได้แต่เมื่อก่อนบอกตรงๆมันมันขำไม่ออกจริงๆอะค่ะ ก็มีไปหาคุณหมอค่ะ ก็มีไปปรึกษาว่าเออผมเราร่วงผมเราบางเราต้องปลูกผมไหมกลายเป็นเซอร์ไพรส์กว่า คุณหมอบอกว่ามันส่งผลมาจากการที่เราดื่มบ่อยๆ หมอเขาก็อธิบายให้ฟังอะค่ะว่าการที่เราดื่มบ่อยๆเนี่ยมันทำให้ร่างกายเราอะไม่สามารถดูดซึมวิตามินได้ดีเหมือนเมื่อก่อน และอย่างด้วยความว่าเวลาเราตอนดื่มเนี่ยเราก็ทานน้อยเพราะเราคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากอ้วนเราก็เลยแบบเน้นกับน้อย เน้น drink เยอะนิดนึงสุดท้ายผลออกมาเลยค่ะ เรียบร้อย ตับไปผมบางใจบางครบเลยค่ะและยิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะ ฝุ่นควันมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่างๆเนี่ยรวมมาเลยค่ะทำให้ผมเราอ่ะยิ่งบางขึ้นไปอีก จนมาเจอโซฟแพนนี่แหละค่ะ เพื่อนเขาแนะนำว่าใช้เขาใช้แล้วเขาว่าเขาดี เราก็ลอง รู้สึกดีรู้สึก happy ในผลลัพธ์มาก ไปไหนก็มั่นใจค่ะ ตอนนี้บอกได้เลยรวบทุกวัน เพราะว่าไม่มีเวลาไดผม ก็เลยรู้สึกว่าจะมัดจะรวบจะปล่อยจะทรงไหนทำได้ทุกทรงเลยค่ะ ช่วงนี้ก็แต่งตัวเด็กๆหน่อย หิวหิวเด็ก
หิวเด็ก
ใครชอบบอกว่าคิ้วเป็นมงกุฎของหน้า ไม่ผมนี่ ถ้าอยากมงลงแบบนี้โซฟแพรสิคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นีสแล้วนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเดียวที่เปิดตอนนี้ คาลามารีก็ดูดี beef ravioli ก็ดูดี สะพานเบเนเซ่ เราซื้อขนมปังกันตอนหกโมงเย็นนะคะ สิ่งที่ได้จากปั๊มอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ชิ้นยาวขนาดนี้ค่ะ แฮมชีส อร่อย อืมนี่ดี happy มาก